สวัสดีครับ ช่องใบไม้หลากสีนะครับ ต้นที่เห็นนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองของทางร้านนะครับ อันนี้เป็นพวกแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ไข่ของเขานะครับ ว่า มีพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับ ที่ แช่น้ำไว้แล้วน้อง รากงอกแล้วก็มีใบแล้วนะครับ ไม่ใช่ถั่วงอกนะครับ หูช้างด่างเหลืองแต่ในนี้ผมไม่รู้ว่าใบ ต้นไหนไข่ใบไหนจะด่างหรือยังไม่ด่างนะครับ ต้องรอดูไปก่อน อันนี้ผมทิ้งไว้ สี่วันแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย แล้วก็แสงไม่น่าจะพอด้วย น้องก็เลยต้น ก้านเลยยืดมาอย่างนี้นะครับ ย้ำนะครับหูช้างด่างเหลืองไม่ใช่ถั่วงอกนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นไข่ที่ผมทิ้งไว้ สามสี่ วันแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ อันนี้ ที่ผมดูนี่ เนี่ยครับปลายนิ่มนะครับเนี่ยอันนี้ น่าจะ ไม่รอดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้อันนี้พอได้อยู่ครับนี่แข็ง มีเขี้ยวยาวแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันไม่น่าจะรอดเสียดายครับเนี่ย สามสี่ วันพอดีผมติดธุระ ไม่ได้มาดูเปลี่ยนน้ำให้เขาเนี่ยครับ จะเป็นวุ้นๆอย่างนี้แล้วครับเนี่ย ไม่ไม่น่าจะรอดแล้วครับ แต่ว่าเรามีเยอะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่ามี ใบไหนที่ยังไม่ได้งอกออกมา พอจะมีเขี้ยวยื่นออกมาแล้วพอจะพอจะรอดนะครับ ไม่เน่า เนี่ยครับ มันต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำนะครับ สองวัน เปลี่ยนน้ำทีนึง ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดีนะครับที่มันไม่ได้ไปหมด ไม่ได้เน่าหมด น้องก็ยัง แตกมาให้เรา บ้าง นี่จะเป็นเมื่อก่อนช่วงที่ หูช้างกำลังแบบมานะครับ โอ้โห พี่น้องคิดดูนะครับ <laughs> มาเมื่อสาย สายไปแล้ว แต่ คนชอบไม้ใบสีไม้ด่างไงก็สวยอยู่ดีแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิตหรือไม่ฮิต ในกระแสหรือไม่กระแส ราคาจะขึ้นจะลง คนชอบอะครับ ใบสีสวยๆ แต่งบ้านแต่งสวน สวยหมดแหละครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้อง ไม้แบบอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ได้แบบหลุดกระแสแล้วมันก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนน้ำแล้วก็ต้นที่งอกแล้วเนี่ยอาจจะต้อง เอาไป เพาะต่อในวัสดุที่มันไม่ใช่น้ำแล้วครับ <coughs> นี้ผมเพาะในน้ำ ผ่าขวดอย่างนี้นะครับ นี่ถ้าไม่ผ่าขวดนี่ ก็คงงอกอยู่ในน้ำก็เปอร์เซ็นต์เน่าอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้น้องโผล่ออกมาจากตรงที่ผ่าไว้นะครับเนี่ย อย่างต้นนี้ครับ โอ้ยื่นมาหาแสงพอดีผมไว้แสงน้อยครับในที่เอาไว้เขาอะ ข้อใบก้านใบก็เลยยาว ยาวแบบเป็นเหมือนถั่วงอกเลย นี่ครับ เดี๋ยวก็จะนำน้องที่งอกแล้วเนี่ยไปเพาะส่วนใบไหนที่ยังมีเขี้ยวอยู่ก็เดี๋ยวล้างสักหน่อยแล้วก็อาจจะแช่ต่อ จนน้องงอกแล้วก็ เอาไปเพาะต่อนะครับ ก็ จะได้มีจำนวนแล้วก็ ดูอีกทีหนึ่งว่าต้นไหนด่างน้อยไม่ด่างหรือด่างเยอะ แต่ว่า ต้นแม่เขาด่างเกือบทุกต้นนะครับ ครับ โอเคนะครับ อ่า ยังไงฝากติดตามช่องไม้ใบหลากสี ช่วยติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูอีก คือก็ดูไปเพลินๆนะครับ บางอย่างมันอาจจะมีคนก็ทำแล้ว หรือว่าพอจะรู้แล้ว แต่ว่าเราก็ดูไปเพลินๆนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะยังแบบเพิ่งมาชอบไม้ใบสีไม้ด่าง พวกอะโลคาเซียอะไรพวกนี้ครับ ก็ ก็ ก็ดูไว้ครับ ไม่ ไม่ได้เสียหายอะไร ผมก็เมื่อก่อนผมก็อยู่หนึ่งในนั้นแหละครับ มาชอบตอนหลังๆ ยังไงฝากติดตามช่องไม้ใบหลากสีไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ